เราเล่นยังไงอ่ะ
กลางใช่ไหม
เจ็บนี่ไปแล้ว
Okay, let's go.
ตลอดมายาวตลอดวิ่งยาว ตลอดวิ่งยาว ตลอดวิ่งยาว
เอาหลุดเยอะ
ดีดิ
ยิงอยู่ไง
พิเศษพิเศษใส่ไข่เออ
แล้ว
โอ้โหลูกหมด เข้าเอได้เข้าเอเลย
เฮ้ยโดนได้ไงวะ
หน้าประตู โอ้โห
ยิงยิงเรียกเลย
ระเบิดเช็คเคาน์เตอร์เลยพี่มีระเบิดไหม
ดีโมนิกด้วยนะ อยู่ห้องลับ
ขึ้นมาละ
อยู่ห้องลับนะ
ยิงดิ
เดี๋ยวครับเราเห็นแล้ว
โอ๊ย
โอ้
เอาละ จะไม่ยิงวะ โอ้
มาแล้ว
L L ยิงไข่ ยิงไข่
ไก่หาอะไรวะ
ยิงไข่ไข่
ไม้เปล่า
นี่
ไม่ใช่ไก่แล้ว
ยิงไข่ไงยิงไข่
มีไก่ด้วยเหรอเนี่ย
ยิงไข่
ลึกว่า
หมอบอยู่บ้านนะมั้ง
กลับอะไรวะ
เมื่อกี้แชมป์ไม่ยิงว่ะ
ไม่ยิง เลย
ไม่อยากตาย
เออ
เดี๋ยวพี่เห็นไหมแอลก็มามันรอซ้อนกัน อย่างฮาว่ะ
โดนนะเอโดน ห้องลับ
อยู่กลางสองเลย
ห้องลับไอ้
เรียเข้าแล้ว
ไอ้
เอาพี่
วางแล้วนะ
Bomb has been planted.
ข้างล่างห้องข้างล่างอ่ะข้างล่างห้องล่างอ่ะ
ห้องไม้ห้องไม้ห้องไม้
พี่เฟิร์สรอไปขึ้นเอลดิเอลดีกว่า
มาเอมาเอ มาเอมา
อะไรวะ
เอโอ้หลังสองหลังสองหลังสองพี่
Double kill.
ใจเย็นใจเย็น หน้าหน้าเอ๊
รู้ รู้แล้วมี
หลังเอ๊หลังเอ๊หลังเอ๊
ไหวยิงรอครับ โยกแล้วมั้ง
ลูกหมดมาแล้ว
Headshot.
โอ้ย
ลูกเหลือไม่ถึง
ใช่เหรอขี้โม้
30เมื่อกี้
ขี้โม้ขี้โม้
จริง
ไม่เชื่อไม่ เชื่อ
All right, let's move out.
ๆอยู่ไหนอ่ะ ไหน อยู่ในป่าไหนพี่ เฮ้ย
พี่สีไฟมาแล้ว
หน้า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 ไม้ หน้าไม้
โอ้โห แค่มุดไว้มุดไว้
เฮ้ยแชมป์ขึ้นไปกล่อง ที่วาง แชมป์ที่วาง
ไปตามมาไปตามวิ่งมา ระเบิดระเบิดอะไรพี่
เขียว
ขึ้นไดหน้ามาแล้ว
แชมป์ไม่ต้องเดี๋ยว
ยาวยาว ยาว
Bomb has been planted.
แชมป์ดูไว้
เขียวตัว ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โห
ระเบิด
ยัด
สวยพี่
ที่วาง
กูแอบ
โอ้โหดีโมนิก
สวยพี่สวย สวยไปสามแล้วพี่
Bomb defused.
ไปแล้ว
พี่เมย์ยืนนั่งเล่นหน่อยดิพี่เมย์
อ๋อต้องเราจริงกันไม่โดนเลยอ่ะ
พี่เมย์ ยืนนั่งหน่อยดิ
Mission fail. Okay, let's go.
จะเล่นยังไงวะเนี่ย ไปไม่ถูก
อะไรไปไม่เป็นอะไร
เออข้ามตัวนี้ก็ได้
นี่ไง
ใช่ไหม
ตะแหวนเจ็บ
อ้าวตัวข้ามตัว
โอ้โหเอาตะแหวน สุดยอด
เอเข้าได้ปะ
ดีว่าอ่ะ เข้าไปห้องว่างเลย
บี ว่า
เบียร์เบียร์
ค่อยๆค่อยๆพี่พี่ใจเย็น โอ้โห
ไปให้มันยิงเล่นยังไงอ่ะ
เฮ้ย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 
ไม้ช่วยเพื่อนหน่อยเด็ก ปาระเบิดพี่ไผ่ปาระเบิดได้สุดยอด
โอ้โห
สุดยอดเลย
มาแล้วพี่
มุดมาแล้ว
ดีโมนิกว่ะ
เหลาเหลาเหลา
เออ
อีมาอีกแล้ว
บางจอชิบหาย
All right, let's move out.
พี่เมย์เอา เอาพี่เมย์เอามา
โอ้โห หลังเอแชมป์ หลังเอแหวนอยู่หลังเออยู่ซ้ายมือ โอ้อยู่ฝ่ามือฝ่ามือฝ่ามือ สวย
วางดีแล้ววางดีแล้ว
Bomb has been planted.
สวยเฟิร์สอยู่ไหน
โอ๊ย ห้องไม้
น้องไม้น้องไม้เฟิร์ส ขึ้นแล้วเฟิร์สขึ้นแล้ว ดีโมนิกด้วย
ขึ้นไปช่วยสิคะ